พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มช่วยป้าหน่อยได้ไหม
อย่ามาจับสกปรก
คุณคะคุณคะช่วยป้าหน่อยได้ไหมคะ
ยี่แกสกปรกมาติดโรคปะเนี่ยฉันกำลังจะไปสัมภาษณ์งานนะยะ
คุณป้าคะ คุณป้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ให้หนูช่วยอะไรไหม
ป้ารู้สึกไม่ค่อยดีเลยอ่ะ หนูช่วยป้าหน่อยได้ไหม
ได้สิคะ คุณป้าจะให้หนูช่วยอะไรคะ
คือบริษัทลูกชายป้าอยู่ตรงข้างหน้านู่นน่ะหนูช่วยเข็นรถไปตรงข้างหน้าบริษัทได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ งั้นเราไปกันเลยนะคะ
จ้ะขอบใจจ้ะ
คุณป้าคะ ที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะหนูขอบใจมากนะ
ไม่ต้องขอบใจหนูหรอกค่ะ ยังไงมันก็เป็นสิ่งที่หนูควรจะทำอยู่แล้ว ถ้าเป็นใครอ่ะก็ทำแบบหนูทั้งนั้นแหละค่ะ และอีกอย่างมันก็บังเอิญด้วยค่ะ พอดีว่าหนูอ่ะจะมาสัมภาษณ์งานที่นี่ค่ะ
อ้าวเหรองั้นป้าก็ทำให้หนูเสียเวลาแย่เลยสิงั้นหนูก็รีบไปเถอะป้าดีขึ้นแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หนูกะว่าหนูจะไปส่งคุณป้าก่อน
นี่ไม่เป็นไรหนูรีบไปสัมภาษณ์เถอะป้าอยู่ได้
งั้นก็ได้ค่ะ งั้นคุณป้ารอตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ
จ้ะ
เดี๋ยวหนูจะรีบขึ้นไปสัมภาษณ์ แล้วก็ลงมาหาคุณป้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ
จ้าโชคดีนะ
ค่ะ
ไหนๆก็มาครบแล้ว พวกคุณลองแนะนำตัวสั้นๆ ให้ผมรู้จักพวกคุณหน่อย
ผมจบปริญญาตรีด้านพยาบาลศาสตร์มาครับ ผมได้ยินมาว่าการทำงานครั้งนี้คือการดูแลแม่ของคุณใช่ไหมครับตำแหน่งนี้ได้เงินเดือนสูงมากได้ถึงหลักแสนเลยใช่ไหมครับ
เออฉันนะคะเคยทำงานค่ะที่ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุที่ต่างประเทศด้วยนะคะนี่คือเรซูเม่ของฉันค่ะฉันมาก่อนเป็นคนแรกงั้นเริ่มได้เลยนะคะ
ไม่ครับผมมาก่อนครับนี่ครับของผม
ไม่ใช่ค่ะของฉันค่ะ
ของผมครับ
พอได้แล้วครับ ที่นี่ไม่ใช่ตลาดสดนะครับ อย่ามาเถียงอะไรกันแบบนี้ แล้วคุณล่ะครับ
ฉันจบมัธยมปลายค่ะ แต่ว่าฉันมีประสบการณ์ดูแลผู้สูงอายุมาห้าปีค่ะ
มัธยมปลาย
เป็นฉันไม่กล้ามาสมัครแล้วเนี่ย
อืม ผมเชื่อว่าพวกคุณสามคนเนี่ย สามารถทำอาหารทำงานบ้านได้อยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ ผมมีเรื่องหนึ่งที่ผมหนักใจมาก คือตัวผมเองเนี่ยเพิ่งรีโนเวทบ้านใหม่ หมดไปสามล้านเพื่อให้แม่ผมอยู่ แต่ว่าปัญหาตอนนี้คือกลิ่นผู้สูงอายุเนี่ยมันยังไม่หายไปเลย ผมลองทำทุกวิถีทางแล้วไม่ว่าจะซักผ้าหรือเปิดหน้าต่างตลอด แต่กลิ่นมันก็ไม่เคยหายไป คืออย่างที่รู้กันนะครับว่าผู้สูงอายุเนี่ยเขาอยากอยู่กับเด็กอยากให้หลานๆมาหา แต่พอมีกลิ่นผู้สูงอายุเนี่ย ลูกๆหลานๆเด็กๆเนี่ยก็ไม่เข้าหาแม่ผมเลย พวกคุณสามคนเนี่ย มีวิธีแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ไหมครับ
เรื่องกลิ่นนี่มันจัดการยากอยู่นะครับ แต่ผมแนะนำนะครับ ให้จัดห้องว่างแล้วก็ทำความสะอาดทุกวัน แล้วก็ฆ่าเชื้อทุกหนึ่งสัปดาห์ครับ
หุยแบบนั้นน่ะนะคะช่วยไม่ได้หรอกค่ะต้องนี่เลยค่ะคุณก็เพิ่มเงินเดือนให้ฉันอีกห้าพันนะคะฉันเนี่ยจะไปซื้อน้ำหอมแพงๆหรูๆจากต่างประเทศมาให้คุณแม่คุณใช้ค่ะ
จริงๆ วิธีที่คุณสองคนพูดมาเนี่ย ผมลองหมดแล้วนะครับ มันไม่ได้ผล แล้วคุณล่ะครับ เห็นบอกมีประสบการณ์ห้าปีมีวิธีอะไรไหมครับ
อืมถ้าเป็นฉันเนี่ยฉันจะแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะค่ะ แต่ว่าแบบที่ไม่มีน้ำหอมนะคะแต่จะสามารถปรับสภาพกลิ่นตัวตามธรรมชาติได้แล้วก็เปลี่ยนพวกผ้าปูที่นอนเนี่ยทุกอาทิตย์ค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดห้องด้วยแสง ยู วี เป็นประจำค่ะ
ผมชอบความคิดคุณนะ ความคิดคุณดีมาก เอางี้ ตำแหน่งเนี้ยผมตัดสินใจแล้ว ผมขอยกให้คุณนะครับ
ฉันเหรอคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าแม่ผมพอใจเนี่ยผมมีโบนัสพิเศษให้ด้วย
เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะครับ พวกผมสองคนเนี่ยจบการศึกษามาสูงกว่านะครับ
เออ ใช่ค่ะแบบนี้มันไม่สมเหตุสมผลเลยนะคะเป็นไปไม่ได้อ่ะไม่มีทาง
คุณสองคนครับ กรุณาให้เกียรติการตัดสินใจของผมด้วย
ถูกแล้วลูก แม่ก็ถูกใจแม่หนูคนนี้เหมือนกัน
เอ้ย
นี่
บ้า
ไอ้แก่คนนั้นนี่ นี่ อย่าบอกนะว่าไอ้แก่คนนี้เป็นแม่ของคุณทีมอะค่ะ
เมื่อกี้ป้ายังนั่งรถเข็นยังขอให้ผมช่วยเข็นอยู่เลยอะ เอ้ย อะไรเนี่ย
ฉันอยากรู้ไงว่าคนแบบไหนอะที่จะมาดูแลฉัน ถ้าคนแบบพวกเธอต้องมาดูแลฉัน ฉันคงอยู่ได้ไม่นานหรอก
รายงานตามที่คุณท่านสั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ คนที่ชื่อตองมีประวัติการทำงานดูแลผู้สูงวัยจริง และมีรีวิวจากนายจ้างเก่าที่ดีมากๆครับ ส่วนอีกสองท่าน ขออภัยครับ ผมตรวจพบการทุจริตในที่ทำงานเก่าของทั้งคู่เลยครับ
นี่ นี่ นี่มันเรื่องส่วนตัวนะ มายุ่งอะไรอ่ะ
มันจะเรื่องส่วนตัวอะไร ถ้าเธอจะต้องมาอยู่บ้านฉันทุกวันน่ะ ฉันต้องรู้ว่าใครจะเข้ามามีเจตนาอะไร
เดี๋ยวก่อนนะ แล้วให้คนแก่มาหลอกนั่งรถเข็นแบบเนี้ย มันยุติธรรมแล้วเหรอ
แบบนี้ไม่เนียนเลยนะ คนที่รู้จักช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังผลน่ะ เขาไม่ได้เรียนมาจากมหาวิทยาลัยหรอกนะ เขาเรียนมาจากหัวใจ
พอได้แล้วฮะ คุณเจมส์ เดี๋ยวคุณพาสองคนนี้ออกไปนะ
รับทราบครับคุณทีม ทั้งคู่ได้ยินที่คุณทีมพูดแล้วใช่ไหมครับ ขอเชิญทั้งคู่ออกไปได้แล้วครับ แล้วก็หวังว่าหลังจากนี้ ทั้งคู่ไม่มีสิทธิ์ที่จะเดินผ่านหน้าบริษัทอีกต่อไปนะครับ ไปครับ
เฮ้ย ขยับสิ
ยินดีต้อนรับคุณตอง สู่ตำแหน่งอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้คุณเจมส์เนี่ย จัดแจงเอกสารเรื่องการจ้างงานให้นะครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ฉันไม่เคยคิดเลยค่ะว่าฉันจะได้โอกาสนี้ เราจะได้มาอยู่ตรงนี้อ่ะ ฉันขอบคุณคุณป้าด้วยนะคะ ที่คุณป้าเชื่อใจฉัน
ฉันน่ะไม่เชื่อใจใครง่ายๆหรอกนะ แต่หนูอ่ะทำให้ฉันเห็นว่า คนบางคนน่ะมีค่ามากกว่าวุฒิการศึกษา แต่ก่อนน่ะฉันเคยคิดว่าคนที่จะมาดูแลฉันน่ะ จะต้องจบใบปริญญา แต่ตอนเนี้ยฉันไม่ได้คิดแบบนั้นแล้ว ฉันคิดว่า หัวใจของเขาอ่ะสำคัญกว่า
หนูก็ไม่ได้พิเศษหรือว่ามีค่าอะไรหรอกนะคะ แต่หนูแค่เคยดูแลแม่ที่ป่วยนะคะ แล้วก็ทำอย่างเต็มที่ก็แค่นั้นเอง
งั้นก็ขอให้ฉันน่ะเป็นคนที่โชคดีคนนั้นเหมือนกับแม่ของหนูแล้วกันนะ ที่ให้หนูได้มาดูแล ความดีไม่มีใบประกาศ ความจริงใจไม่ต้องมีเรซูเม่